ฉันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายของฉันแข็งแรงเต็มไปด้วยพลังงาน ฉันดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดี ฉันกินอาหารที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ระบบภูมิคุ้มกันของฉันแข็งแรงฉันไม่เจ็บป่วยง่ายและหายป่วยได้อย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกดีมีพลังและกระฉับกระเฉงทุกวัน ฉันรักและดูแลร่างกายของฉันอย่างเต็มที่ ฉันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายของฉันแข็งแรงเต็มไปด้วยพลังงาน ฉันดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดี ฉันกินอาหารที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ระบบภูมิคุ้มกันของฉันแข็งแรงฉันไม่เจ็บป่วยง่ายและหายป่วยได้อย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกดีมีพลังและกระฉับกระเฉงทุกวัน ฉันรักและดูแลร่างกายของฉันอย่างเต็มที่ ฉันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายของฉันแข็งแรงเต็มไปด้วยพลังงาน ฉันดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดี ฉันกินอาหารที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ระบบภูมิคุ้มกันของฉันแข็งแรงฉันไม่เจ็บป่วยง่ายและหายป่วยได้อย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกดีมีพลังและกระฉับกระเฉงทุกวัน ฉันรักและดูแลร่างกายของฉันอย่างเต็มที่ ฉันมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ร่างกายของฉันแข็งแรงเต็มไปด้วยพลังงาน ฉันดูแลสุขภาพตัวเองอย่างดี ฉันกินอาหารที่ดีออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและพักผ่อนอย่างเพียงพอ ระบบภูมิคุ้มกันของฉันแข็งแรงฉันไม่เจ็บป่วยง่ายและหายป่วยได้อย่างรวดเร็ว ฉันรู้สึกดีมีพลังและกระฉับกระเฉงทุกวัน ฉันรักและดูแลร่างกายของฉันอย่างเต็มที่